ตะไคร่ขนดำ ลักษณะคล้ายกับตะไคร่ขนเขียวแต่มีสีดำขึ้นตามกิ่งไม้หรือวัสดุอื่นๆในตู้ มักขึ้นบริเวณที่มีกระแสน้ำดึงออกยาก มักระบาดในตู้ที่มีคุณภาพน้ำต่ำ มีสารอาหารมากเกินไป และไม่ได้เปลี่ยนน้ำ สัตว์ที่ใช้กำจัดตะไคร่นะครับ ยังไม่มีสัตว์ชนิดใดนะครับ ที่กินตะไคร่ชนิดนี้เป็นอาหาร วิธีกำจัดนะครับ ลดปริมาณของเสียลงโดยลดปริมาณอาหาร เพิ่มระบบกรองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มปั๊มในจุดอับ ใช้ต้นไม้ที่โตเร็ว เพื่อช่วยดูดซับของเสีย หากไม่ได้ผลหรือได้ผลน้อยนะครับ ควรใช้สารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หรือสารกลูตาราดีไฮด์นะครับ ฉีดพ่นบริเวณที่ตะไคร่เจริญเติบโตอยู่นะครับ ก็จะช่วยกำจัดได้ดี และถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ จะรับน้องปลาหรือไม้น้ำไปเลี้ยง ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บ overallaquarium หรือติดต่อได้ทางแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลัง